ยานเข้าไปขวาง ทางองค์ชาย โอปลาตื่นเต้นแล้วตกใจ ห้องไอ้วันวับ อะไรกันนะ จะหนีไปไหน หยุดเดี๋ยวนี้ โชคดี เราพระตื่นเต้นตกใจวันวัดมันเป็นสัจตุบาท ไม่ขาดไม้ วิ่งเข้ากอดพี่เลี้ยงมาเคียงกาย อยากรายงามว่ามึงอย่าหนีไป เอาแล้วยักษ์ ก็ว่าแล้วนุกมากมันตุกมากจริง เอ๊ะ มันเป็นสัตว์อะไรพี่หนุ่ย เป็นสัตว์อะไรเนี่ยพี่เต้ ก็อย่าตกใจน้องอย่าตกใจเดี๋ยวเรียกว่าอย่าตกใจ มันเป็นสัตว์อะไรเนี่ยน่ากลัวน่าเกลียดเหลือเกินเนี่ย ก็ผมเล่นะว่าจะพวกแมงจูจี้ไรชู แมงจูจี้แม่มึงเล่เต่าตึก พันกระเซดนี่กูว่า พวกมึงจะไปไหนกันเนี่ยโอ้บุญเล่งได้
โอ้
ไปเล่งได้ไม่เด็กกว่าเลยเราคุยกันก่อนเล่นกันก่อนอย่าตกใจน้องอย่าตกใจ
ไปเอาเก้าอี้นะนังอะ
กูถามว่าพวกมึงจะไปไหนกัน เรากำลังเดินทาง กลับบ้านเมืองแล้วนี่ท่านเป็นใครมาขวางทางเราเพื่อต้องการอะไร เราคือนางยักษ์อัคคีผู้ปกครองบริเวณป่าทึบแถบนี้ ได้เรื่องแล้วน้องพอยักษ์แกแล้ว ยักษ์ที่กินคนที่เขาว่าน่ะเหรอพี่น้อยกับตรงไรว่านามัน เพราะว่าสังเกตเลยแต่ว่างควันยังติดนิ้วคนอยู่เลย สงสัยว่ากินคนมาไม่เลยลืมจิ้มควัน โอ้เป็นยักษ์เป็นมา
สวัสดีครับ
มึงนักไว้ดีเต็งยายพ้นไปจากอันเดียวลงไปโลกโลกเล็กโลก
วันนี้อยู่กับช่องช่างเอ๋ channel นะครับ วันนี้พามาดูหนังตะลุง
ไอ้ร้อยยักษ์ แต่หนูก็จังเทียบไปพบกับยักษ์ตรงนู้นตัวเดียว
หนังแต๋วศ.นครินทร์ครับ
ไอ้นี่ยักษ์อย่างบองเดี๋ยวว่าตรงนู้นที่โลกโลกเล็กดูยักษ์ไม้บองพี่ลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
อย่ายักษ์ไอ้ลูก กูเขาเรียกงูยักษ์งู
ช่างเอ channel ด้วยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้
ถามว่าพวกมึงจะไปไหนกัน
ดูต่ออีก 20 นาทีครับ
บอกแล้วว่าเรากำลังเดินทาง กลับบ้านเมือง แล้ว
ถ้าภาพเห็นไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ
ชื่ออะไรเนี่ย พ่อหนุ่มคนนั้นชื่ออะไรเจอโน่นุย กูถามคนโน้นไม่ใช่ถามมึงใช่ก็จ้ามหัวแต้วคนจ้ามกลางแต้ว แต่กูอยากจะรู้จักพ่อหนุ่มหล่อคนนั้น นี่คือพระอนุไทยเป็นรัตยาแดงพระนครป้อมยวน โอ้รัฐทายาทอนุไทยเหรอมันเลย และเองเชื่ออะไรเนี่ยปากมากเหลือเกิน เราคือ อนุนุย ลูกพอดุลล้านปูนวมเล่นตัวนู่ไม่เคยก้มมวยกับใคร นอกจากช่างตัดผม อนุไทยก็เป็นรัฐทายาทมันเลยอนุนุยอนุไทยคนกลางลักนัวอนุเตง โอ้ แล้วมึงเป็นรัฐทายาทกับเขาด้วยหรือเปล่า รองลงมาอีกนึง มึงเป็นอะไรนะ มึงบอกมันดีเทงว่ากูเป็นอะไร กูถามว่ามึงเป็นอะไร ไอ้มึงบอกมันทีเทงว่ากูเป็นอะไร ความดันกับเบาหวาน โอ้แต่อย่างนั้นกูไม่กินคนเป็นโรคนี้ ทำตายรถกับเบาหวานนี้แล้วกู จะกลับบ้านเมืองเลยพ่อหนุ่ม ใช่จะกลับบ้านเมืองจะไปแต่งงานกับฟ้าหญิงรัศมีแห่งนครประทีปธรรม อยากมีเมียนักเหรอ อยากนะ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องกลับไปโน่นหรอก แต่กับน้องเป็นผัวน้องในป่านี้ซะก็ได้ น้อง ให้เพื่อนเรียกน้อง แกว่าก็หวังชิงเราแกว่าอยู่ แต่ไม่ได้เราก็เตรียมพิธีการไว้ใหญ่โตแล้ว ถ้าไม่แต่กับข้าเนี่ยข้าจะขบเคี้ยวเป็นอาหารมื้อเช้าเสียเดี๋ยวนี้ ก็เปลี่ยนตัวว่าท่าน ก็เปลี่ยนตัวว่า ก็เปลี่ยนตัวเป็นมึงว่าโรงแรมโยมไหม เอ้นางอยากถ้าเราก็เปลี่ยนตัวเป็นไอ้เตงนี่ได้ไหม มึงไม่ใช่กู กูไม่กินเป็นเบาหวานมันว่า แต่กูไม่ต้องการใครทั้งนั้นนอกจากพระรูปหล่อคนนั้นเพียงคนเดียว ทำเพื่อกับมันว่าแมวใครนอกจากพระโนเตยคนเดียวเอาสเต็ปมาเลขก็ไม่ยอมเรียกว่า เฮ้ยไม่ลองแลกพระโนเตงจะคิดก่อนหรืออาจจะร้อยว่าพระโนเตยก็ได้มึงไอ้ชิบหาย หูแตกเลยไงกูบอกกูไม่ต้องการใครทั้งนั้น โอ้แล้วจะทำไมดีเนี่ยพี่นุ้ย ว่าลองแลกกับเอากับยักษ์กับใหญ่เบรกเลยว่ากันมากว่ากันแม่ไม่ใหญ่ต้องเครียดสักบาท โอ้ยผมไม่เอาเราไปนุ้ยหน้าตาน่ากลัวน่าเกลียดอย่างนั้นนะ ใช่ เราอย่าไปเล่ดาดโอ้มันเลย โอ้มกก็โอ้กับใบกล้วยดอกข้างในมันปลึบปลึบ แต่ผมไม่เอาหรอกบอกเขาไปเถอะเขาไม่เอากันมาหรอก เฮ้ยนางอยาก มันปลึบปลึบก็กลับไปเถอะ เขาไม่เอาแล้วกับตัวเองลบไปเถอะตัวเองกลับไปเถอะ ถ้าไม่ตกลงปลงใจกับกูนะพวกมึงทุกคนเตรียมตัวตายกันได้แล้ว เหลือก็ตะหนุ่ยเดียว เหลือก็ตะมือหยิบเอากองเลยก็เหลือก็ ถ้าไม่เอาวันตายแน่ แต่ถ้าเอาก็กลัวหน้าไม่รอด คืนตายได้กับยักษ์นี่ โธ่ แล้วจะทำไงดีเนี่ยพี่นุ้ย เอากับมันจะว่าครับ โอ๊ย ผมไม่เอาหรอก ถ้าไม่เอาตายครับ ตายก็ต้องตายด้วยกัน ถ้าพนันอาบน้ำดับตัวก็ติ ไปด้วย ไปเที่ยวในพุงยักษ์ แน่นอนมันตดคืนจะแน่ตอนนี้ ว่าไงตกลงปลงใจกับกูหรือเปล่า แต่ปันปรือๆ เราไม่ตกลงนางยักษ์ เออ ตัวเองเป็นยักษ์ เราเป็นมนุษย์ ยักษ์กันไม่ได้ กลับไปเสียเถิด หลบไปเสียเถิด ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องพูดมาก ทุกคนอะ ทำใจเตรียมตัวเตรียมกายไว้ได้แล้ว ทุกคนอะ กูทำอาหารมื้อเช้ากูอย่างแน่นอนวันนี้นะ มาพูดมากูไม่อยากฟังเหตุผลสักบาท ดนไม่ได้รักกูเลยสักนิด ช่วยกล้าบอกขอมารบันดาลฤทธิ์ โอ้ ทำไงดีเนี่ย พี่นุ้ย วันนี้ว่าจริง มึงพาองค์ชายวิ่งหนีไปก่อน ทางนี้กูจัดการเอง ครับ องค์ชายมาทางนี้ครับ ตามผมมาทางนี้ พี่นุ้ยระวังตัวหน่อย สู้มันได้เลย ครับ องค์ชายไม่ต้องห่วงครับ องค์ชาย ตามไปเถอะ ทางนี้ผมจัดการเอง จากนี้ ทางนี้ดอก อ่ะ ระวังตัวหน่อยก็แล้วกันพี่นุ้ย นุ้ยชี้หน้าอัคคีไวตางั้น ถีบดินลั่นแสนพิโรธแล้วโดดหนี ปวดหัวใจกูนักหนา อัคคีผู้ตาดีพอชมยังไม่ปลงใจ แม้นไม่ได้กูจะตายเสียดีกว่า มาเถิดมา มาเถิดพี่แล้วหนีไปไหน มาดลายพลางเรียกพลางมากลางไพรแล้วตั้งใจขจมจับ ออกพยอดชาย ว้า ปะโถเอ้ย คิดจะหนีน้องเหรอ จะหนีน้องไปไหนกัน ทูนหัวของน้อง โอ้ย มีปีกบินก็หนีน้องไปไม่พ้นหรอก จะหนีไปไหน กลับมาหาน้องก่อน รอน้องด้วย เร็ว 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 มาแค่เร็ว เร็ว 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 มาแค่ จะหนีน้องไปไหนกัน พ องแล้วไง มาต่อยมีดบินก็หนีน้องไปไม่พ้นหรอก รอน้องด้วย โอ้โห หลุดมือไปจนได้ คิดว่าจะหนีกูพ้นเหรอ กูบอกหยุดเดี๋ยว พระโนไทยแม้จะแคล้วคล่องว่องไวยังไง แต่ก็สู้กำลังนางมารร้ายไม่ได้ จึงตัดสินใจชวนพระพี่เลี้ยงหนีเพื่อตัวรอด เร็วเท่ง เร็วเท่ง เร็ว เร็วเท่ง เร็ว เร็ว อีนางยักษ์ลายลาม ไปแล้วมาตามติด อีนางยักษ์ลายลามมาตามติด หนีฝูงบิดอโณทัย เอาหัวใจหงาย จนเหนื่อยอ่อนเหมือนจะนอนลงกลางทราย และจะค้างนิยายอีนางยักษ์ ในขณะที่หลงรักอโณทัย และจะค้างนิยายอีนางยักษ์ ในขณะที่หลงรักอโณทัย ชื่องามสวยลูกพระนามชมยงพ่อแม่ส่งมาไหว้ กับสิทธา พ่อแม่ก็งามเพราะราสมดมวยนายเห็นใจงามสวย ออกเสน่หา ประวัติสวยเนื้อสมเพชไปตานาเป็นกำพร้า
นี่กลองอะไรครับ นี่กลองอะไรครับนี่
ช่วยรับหรือที่นี่เมื่อพอนะพอนะ
โอ้ มีกีตาร์ข้างหลัง
เพราะใจคอทันดีเนื้อมีสุขสันต์ เคยอย่าแวะกันเพื่อมาแต่นั้นคงมีเงินกันละ ประเสริฐดี พอเมื่อร่มโพธิ์ที่ต้นใหญ่ แล้วเมื่อร่มโพธิ์ที่ต้นใหญ่ใบติดตกช่วยชูยกสาวสวย ผู้จะเริ่มสี ได้เวลาขึ้นมาเมื่อพระมุนีลาตาชีตอนเช้า ออกข่าวดงดาน ขึ้นมาขออนุญาตหลวงพ่อ เพื่อไปหาผลไม้ป่าดอกไม้ป่ามาบูชาพระ ค่ะหลวงพ่อ ไปลูกนะ ทีนี้การไปในป่าในดงนี่พยายามระวังเนื้อระวังตัว และอาจารย์ขอย้ำเตือนเลยว่าสิ่งที่ควรระวังให้มากที่สุดคือความลับ เพราะคนเราถ้าเก็บความลับไว้ไม่ได้ จะเกิดอันตรายตัวเอง ครอบครัว รวมถึงถ้าเก็บความลับภายในครอบครัวไว้ไม่ได้ ก็เป็นครอบครัวที่ดีไม่ได้ กษัตริย์หรือผู้ปกครองประเทศชาติใดๆ ก็ตาม ถ้าเก็บความลับของประเทศชาติบ้านเมืองไว้ไม่ได้ ก็จะปกครองประเทศชาตินั้นๆ ไว้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นความลับถือเป็นสิ่งสำคัญ ค่ะหลวงพ่อ ไป หลวงพ่อเตือนเพียงเท่านี้
ค่ะ กราบนมัสการลาหลวงพ่อ พี่แก้วขา พี่แก้วจะไปกับอามสวยด้วยไหมคะ ไปเลยค่ะ พี่แก้วขา พี่แก้วขา ไปเลย
ไอ้แก้วมึงเตรียมจะพูดกับแต่ด้วย นี่เณรแก้วเณรทองนี่ มาอยู่กับอาตมาตั้งหลายปีกัน ถึงได้จากถิ่นจากที่มาจากแดนไกล ในฐานะพ่อค้าเดินหลงป่าหลงดง ครับ อาชีพเดิมก็เดิมเป็นพ่อค้า หาของป่าไปขายเจ้าเมือง หาของเมืองไปขายเจ้าป่า เราทำอยู่พันนี้ก็พอเลี้ยงตัวได้ จนหลงทิศหลงทาง
เป็นอันที่ 29
มาอยู่กับหลวงพ่อ เห็นว่าอยู่กับอาจารย์บ ว่ากันเราเลิกอาชีพบอกมา
วันที่ 29ที่จอมล้ำ
ควักเนื้อควักตัวเป็นศิษย์หลวงพ่ออาจารย์ ได้ แต่โยกกับอาจารย์ไม่รวยแล้วนะครับแต่ไม่อด อยากที่การถือบาตรอยากที่การหิ้วจันก็พอกิน นั่น นั่น ธุรกิจนี้ถ้าเราทำดีก็ไม่อดแต่ถ้าทำชั่วหากินไม่ออกเหมือนกัน ธุรกิจไรอะที่ต้องว่าธุรกิจ นี่ธุรกิจที่อาจารย์ทำอยู่ทุกวัน อันนี้มันกลายเป็นองค์กรนี้ คือในรูปแบบของบริษัท เรียกว่าพุทธพาณิชย์จำกัด พุทธพาณิชย์จำกัด ตั้งชื่อเนี่ยช่วยเหรอ พุทธพาณิชย์เรือธุรกิจเรือ นั่นธุรกิจมัน
ไลฟ์ 20 นาที
ถ้าสมาชิกกรรมรวมมาปลากรรมบวชแต่จะถ้าสถานที่โมโหเปิดตั้งสำนักงานเรียกว่าสำนักสงฆ์
ใน YouTube น่าจะพักได้แค่ 20 นาที
ที่นี่คำว่าสำนักสงฆ์สำนักสงฆ์ จริงๆแล้วคือเทศบาลพระ สำนักสงฆ์คือเทศตามเขตของสงฆ์ ไอ้นั่นก็ตั้งเขตของนั่น ชัดบอลในโบสถ์กับเด็ก
ใครที่ดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างเอ
โยม พอท่านจะไม่ซึกจ้ะ
channel ด้วยนะครับ
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
ขอบคุณคร
นั่นั
บ
เล่งเพื่ออะไรจะดักหน้าตัวเองทำพี่ไม่จะเห็น เป็นพระเป็นสงฆ์ไปจัดบอล นั่นเลยก็เรียกว่าบวชเพื่อธุรกิจบวชเพื่ออยู่รอด ท่านจะโตปัปปจิโตนะสาธุเน้นต้องรู้ไม้ไปไหวเลย